วันนี้มีคนมาถามพี่เยอะเลยดีกว่า พี่ก็เลยแบบตอบกันไม่ไหวเหมือนกันนะทั้งวันเพราะว่าถ้าไม่ตอบเลยพี่ก็ว่าเดี๋ยวก็ จะไปกันใหญ่นะครับ ก็แค่ ถามว่าวันนี้จะถามพี่ในพี่จะตอบในนามอะไรอ่ะพี่ก็ไม่สามารถตอบแทน The Icon ได้นะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่สามารถพูดอะไรแทนได้ขนาดนั้น ในฐานะที่เราเพิ่งเข้ามาอยู่ได้ไม่ถึงปีนะครับ เราก็เจตนาที่เข้ามาอยู่ตั้งแต่แรกก่อนต้องบอกว่าที่เข้ามาอยู่เนี่ยเพราะว่า กับคุณพอลวรัตพลเนี่ยพี่เรียนหลักสูตรของ The Nation ด้วยกันนะครับคือหลักสูตรว้าวนะ เราเรียนด้วยกันแล้วพี่เป็นประธานรุ่นนะครับคุณพอลก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับพี่เราทำกิจกรรมด้วยกันบ่อย แล้วก็รู้จักกันที่นั่นแล้วก็เห็นว่า ต่างคนต่างเวลาทำหลักสูตรนี้เราก็จะไปเยี่ยมไปเยียน ธุรกิจของแต่ละคนนะครับ เพราะว่ามันเป็นหลักสูตรเรื่องการ พูดเรื่อง wealth นะครับพูดเรื่องสินทรัพย์พูดอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็มีโอกาสรู้จักกันตรงนั้นจริงๆจังๆแล้วก็ไปเยี่ยมธุรกิจของ The Icon เช่นกันก็แบบว้าวมันก็เกิดความว้าวเหมือนกันเพราะว่าเป็นธุรกิจที่แบบ ขายของออนไลน์ ที่ มีระบบอะไรแบบชัดเจนได้เชิญไปงานที่เขามีงานก็เรียกงาน IE นะครับก็มี การที่แบบโปรโมทคนที่ประสบความสำเร็จต่างๆเราก็เห็นถึงแบบคนที่เข้ามาในงานมันก็มีความหวังมีความรู้สึกว่าเขาจะได้โอกาสดีๆในชีวิตต่อไปนะครับพี่ก็เห็น มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจในเวลาเดียวกัน พอก็ไปเยี่ยมเยียนธุรกิจพี่ที่ทำโรงพยาบาลทำคลินิกเขาก็เห็นโอ้ทำไมเขาถึงไม่รู้เลย แล้วก็มีคนจำนวนมากที่ไม่รู้เช่นกันว่าพี่เรียนจบทางด้าน anti aging มานะตั้งแต่ปีแรกที่มาเปิดเมืองไทยเกือบ20 ปีแล้วแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับคลินิกโรงพยาบาลมาเกือบ20 ปีทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับก็เขาก็บอกโอ้พี่ผมก็ไม่รู้เรื่องราวของพี่เช่นกันพี่ก็แบบ เราก็หลังจากนั้นก็มีโอกาสพูดคุยว่า จริงๆไอคอนมีความคิดที่จะผลิตสินค้า ออกสู่ตลาดโลกอ่ะเพราะว่าเขาก็มีตัวแทนขายในประเทศไทยจำนวนมากนะน่าจะเป็นหลายหมื่นคนนะครับในเวลาเดียวกันเขาก็มีตัวแทนในระดับนานาชาติอีกหลายประเทศเลยเป็นการดีมากเลยที่พี่แซมจะองค์ความรู้ของพี่แซมเนี่ย มาช่วยพัฒนาให้สินค้านี่มันเป็น มาตรฐานระดับสากลนะครับซึ่งในระหว่างที่พี่เรียนด้านนี้มาเนี่ยเราก็จะมีอีเมลหรือมีเอกสารต่างๆที่ส่งมาทางประเทศต่างๆว่าแบบตอนนี้เทรนด์ของโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรกันแล้วเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับวิตามินตัวไหนดีสินค้าตัวไหนคลีตัวไหนต้านแก่ตัวไหนต้านโรคตัวไหน มันก็มีเรื่องราวตรงนี้พอสมควรก็พี่ก็เห็นว่ามันก็ match กันได้ดีนะแล้วก็บอกว่าพี่จะสามารถทำงานในไหนแบบไหนได้บ้างก็บอกว่าพี่มาช่วยผมดูเรื่องสินค้าดีกว่าเพื่อให้สินค้าเติบโตไปในระดับนานาชาติได้ยังไงนะครับก็เลยเข้าไปอยู่ชวนเข้าไปอยู่ใน ให้ตำแหน่งผมว่าเรื่องตำแหน่งเนี่ยให้เป็นการให้เกียรติมากกว่านะครับเพราะว่าไปเข้าไปแล้วมันจะบอกใครว่าพี่แซมเข้ามาทำอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเป็นผู้ใหญ่ในบริษัทก็อ้าวงั้นพี่แซมอยู่เป็นตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์นะครับ มันก็มีตำแหน่งให้เหมือนกับแบบคนมีตำแหน่งแต่ถามว่าตำแหน่งเนี้ยมันให้ตำแหน่งมาให้หน้าที่มาแต่ก็ไม่ได้ให้อำนาจในการตัดสินใจอะไรมาด้วยเพราะว่ามันก็เป็นระบบบริษัทแรกๆพี่ก็ไม่ชินนะเพราะเราก็เป็นไม่เคยเป็นลูกจ้างใครอ่ะมันก็คือเราก็อยู่ใน safe zone ของเรานะครับมันก็เป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลของเราถึงแม้เราจะเป็นแค่หุ้นหุ้นหนึ่งแต่ก็เป็นผู้บริหารที่มีอำนาจในการตัดสินใจหรือ yes หรือ no อะไรได้นะครับแต่วันนี้ไปทำแล้วก็ มันก็มีความสนุกในการเนี่ยอ๋อได้แชร์ประสบการณ์นะครับว่าสินค้าตัวนี้ดีเนี่ยไอ้ครีมตัวนี้เนี่ยสารสกัดมาจากประเทศนี้ก็ดีไอ้นี่ก็ดีไอ้นี่ช่วยเรื่องอะไรบ้างมัน ก็ได้สินค้าอย่างที่เราอยากได้นะครับงั้นสิ่งที่พี่ได้รับมอบหมายก็คือดูแลเรื่องสินค้านะครับเวลามีการประชุมถ้าวาระไหนเกี่ยวกับเรื่องสินค้าพี่ก็ต้องเข้าไปรับฟังด้วยแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คือให้ เป็นที่ปรึกษามากกว่าคนที่จะเคาะ yes หรือ no มีคนเดียวนะครับส่วนหน้าที่อีกประจำ ทุกวันอาทิตย์ นะครับที่ได้รับมอบหมายคือทุกวันอาทิตย์เนี่ยผ่านมาเป็นหลายเดือนแล้วก็คือมันจะมีคลาสเขาเรียกคลาสสินค้านะครับก็คือคนที่สนใจเรื่องสินค้าว่าสินค้านี่คืออะไรประกอบด้วยอะไรบ้างใช้ยังไงใครควรจะใช้ใครไม่ควรจะใช้ข้อควรระวังคืออะไรนั่นเป็นคลาสของพี่นะครับในแต่ละที่ในบริษัทก็จะมีหลายห้องนะครับห้องก็จะเป็นห้องอันนี้ห้องเรียนเรื่อง TikTok อันนี้ห้องเรียนเรื่อง Facebook อันนี้ห้องเรียนเรื่องส่งเสริมการขายอะไรก็แล้วแต่แต่ห้องพี่เนี่ยมันเป็นห้องเขาเรียกห้องสินค้า นะลักษณะในการพูดในห้องสินค้าก็คือสินค้าคืออะไรใครควรจะใช้ใครไม่ควรจะใช้แต่ทั้งปวงพี่จะพูดอยู่เสมอว่า ผมให้ข้อมูลนะส่วนการตัดสินใจจะดำเนินธุรกิจอะไรต่อไปมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลเรามีหน้าที่ให้ข้อมูลเท่านั้นนะครับทั้งปวงก็คือที่พี่ทำงานร่วมกับ The iCon เป็นแบบนั้นส่วนในแต่ละเดือนที่ก็จะมีงานก็เรียกงาน IE ก็เป็นงานที่ มอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้ รับรางวัลในเดือนนั้นนะครับว่าใครที่เป็นผู้ที่ เหมือนบริษัททั่วไปที่เราเห็นน่ะใครเป็นผู้ ขายดีระดับต้นๆของเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ บรรยากาศที่เราเห็นเราก็จะเห็น อุดมไปด้วยคนที่ มีความหวังนะครับมีความสุขแล้วคนที่ประสบความสำเร็จก็ ภูมิใจในสิ่งที่เป็นเนี่ย พี่ก็รู้สึกตัวใหญ่ไปด้วยนะเพราะรู้สึกว่า เขามาขอบคุณว่าเราให้โอกาสที่ดีกับเขาจากคนที่เขามีชีวิตที่ ลำบากกว่านี้ เรา สามารถทำให้เขาเติบโตขึ้นได้พี่ก็มีความรู้สึกภูมิใจในแบบนั้นนะครับก็เพิ่งมาเห็นข่าวเมื่อ 2-3 วันมาเนี่ยเราก็เพิ่งรู้สึกว่ามันมีมุมอีกมุมนึงด้วยเหรอมุมที่แบบเราเห็นแต่คนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ภูมิใจในความสำเร็จนั้นๆเราก็อดยินดีกับเขาไม่ได้บางครั้งเขามาพูดเรื่องราวเขาให้เราฟังบนเวทีเราก็รู้สึกแบบ อิ่มเอมพี่ยังคุยกับเพื่อนที่อยู่ด้วยกันว่าเราไม่เคยมีความรู้สึกนี้เพราะเราไม่เคยย่ำแย่จนกระทั่งมามีชีวิตใหม่แบบนี้เราก็แบบ เราไม่ค่อยรู้สึกความรู้สึกแบบนั้นมาก่อนพอเห็นแล้วมัน ก็อิ่มเอมว่าเหรอคนเราเขาได้รับโอกาสดีๆเหล่านั้นคนเหล่านี้เขาเรียกว่าเราเป็นผู้ให้โอกาสครับแต่พอเรามาเห็น ข่าวแล้วเราก็ช็อกอ่ะเพราะข้อมูลมุมนี้ เราไม่เคยเห็นและเราไม่รู้จะไปเคยเห็นจากไหนเพราะว่าสิ่งที่เราเข้าไปที่บริษัทเราก็จะเห็นแต่เรื่อง เรื่องดีๆแล้วเราก็ไม่มีโอกาสรู้ว่าเรื่องที่มีเหล่านั้นเนี่ย เราจะรู้จักตรงไหนใช่ไหมครับแต่พอเห็นเขามันในฐานะเราก็คือ คนคนหนึ่งซึ่งแบบเห็นคน ตกทุกข์ได้ยากอาจจะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่พี่ว่ามันเป็นความรู้สึกของคนไทยทั่วไปใครจะน้ำท่วมใครจะไฟไหม้เนี่ยพี่ว่าแค่นั้นนะคนไทยก็เป็นห่วงกันแล้ว นี่นายรู้สึกว่า คนมันถึงขนาดว่า ซื้อของไปจำนวนมากขายไม่ได้หมดเลย บางคนถึงขนาดล้มละลายบางคนถึงขนาดต้องฆ่าตัวตายเลยเหรออุ้ยพี่ตอนแรกพี่กลับมาเฮ้ยมันเรื่องจริงเหรอมันคืออะไรมันเป็นเรื่องคนละด้านเลยที่เรารับรู้ได้นะครับตอนแรกก็ตกใจแล้วก็แบบแปลกใจว่า มัน balance กับไอ้คนที่ขายดีก็แบบ มันมีการส่งเสริมกันไอ้คนที่ขายไม่ได้ขายไม่ได้หมดเลยเหรอ ไอ้เราเข้าใจอยู่แล้วนะครับจะบอกว่า คนที่ซื้อของไปเป็นร้อยคนไปขายมันจะบอกว่าทุกคนจะขายดีหมดมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับพี่จะปัดความรับผิดชอบหรือว่าพี่ไม่เกี่ยวก็ไม่ได้ 100% ถูกต้องไหมครับเพราะ พี่เข้าไปอยู่ในแผนกสินค้าก็จริงอ่ะคนก็ อาจจะซื้อไปใช้เองเพราะเชื่อพี่ หรือซื้อไปขายเพราะมั่นใจว่าสินค้ามันดีเพราะว่าเชื่อพี่มันก็อาจจะมีส่วนเหมือนดาราไปเป็นพรีเซนเตอร์ที่ไหนก็แล้วแต่พี่ว่ามันก็มีส่วนในการทำให้ สินค้าเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นพี่ปัดความรับผิดชอบขนาดนั้นไม่ได้แต่ความรับผิดชอบของพี่มันไปถึงไหนล่ะ พี่ว่ามันก็ต้องมาช่วยกันดูว่าณตอนนี้พี่ว่าไอ้เรื่องผิดถูกเนี่ย ไว้อีกเรื่องนึง แต่คนที่เดือดร้อน จนเขาไม่มีจะกินเขามีปัญหามากมายอันเนี้ยพี่ว่าต้องเข้าไปช่วยเหลือเยียวยานะอันนี้เรื่องของเรื่องผิดถูกอีกเรื่องนึงเรื่องมนุษยธรรมในการช่วยเหลือนะโดยเฉพาะคนที่เคยทำธุรกิจร่วมกันมากับบริษัท The iCon นะพี่ว่า พี่ก็ตอบแทนบริษัทไม่ได้นะแต่พี่ก็ได้โยนสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกันแล้วก็เหมือนเขาก็ตอบรับมาในทางที่ดีว่าเขาเองก็ไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมดมันมีคนฆ่าตัวตายด้วยเหรอ พี่ก็เพิ่งเป็นรู้เรื่องใหม่ที่เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับพี่เพิ่งมาอยู่ที่นี่ไม่ครบปีอ่ะถ้าเกิดคนใครเคยไปงานเปิดตัวพี่ก็น่าจะประมาณ ปลายปีที่แล้วไม่ต้นครับน่าจะปลายปีที่แล้ว แล้วก็ต้นปีอีกอะไรประมาณนั้นน่ะพี่ ก็รับรู้ในส่วนของพี่แต่ในเรื่องของบริษัทพี่ก็รู้เรื่องประมาณนึง
อย่างตอนเนี้ยคนเขาแบบมองว่ามันเป็นธุรกิจหลอกลวงไปเลยอะค่ะ
พี่ก็อยากรู้มันหลอกลวงยังไงนะก็คือพี่ก็ไม่เคยคุยกับผู้เสียหายโดยตรงแล้วพี่ก็ไม่เคยมีใครสะท้อนกลับมาที่พี่วันนี้พี่ฟังพี่ก็รู้สึก หลอกลวงมัน เอาเป็นว่าก่อนที่พี่จะไปอยู่กับบริษัทไหนหรือทำกับอะไรอ่ะจริงๆน้องๆทุกคนที่รู้จักพี่ดีพี่เป็นคนระวังตัวมากมากอยู่แล้วในทุกๆเรื่องการที่พี่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักชิ้นนึงอ่ะพี่คิดแล้วคิดอีกว่าพี่เหมาะกับสินค้านั้นหรือเปล่าพี่ได้ใช้จริงไหมพี่ได้ลองหรือยังสินค้าผ่านอย.หรือเปล่านะครับถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าผ่านคอหรือเปล่านักข่าวจะรู้ดีถ้าไม่ผ่านคอมันก็พูดไม่ได้นะบางเรื่องมันอาจจะผิดหรือมันต้องพูดอ้อมๆกันประมาณไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่กลั่นกรองแล้วกลั่นกรองอีกเช่นเดียวกับพี่มาอยู่กับ The Icon พี่ก็เอ็กซเรย์ดูนะ ว่าบริษัทนี้คือบริษัทอะไรทำงานประเภทไหนจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่าเนาะใครจดทะเบียนบ้างมีใครเป็นผู้ถือหุ้นบ้างทุนจดทะเบียนเท่าพี่ว่าพี่ดูละเอียดมากพอสมควรเลยนะเพราะว่าด้วยอายุเยอะแล้วไม่อยากพลาดตอนแก่เนาะ <laughs> ก็อ้าวแล้วก็ทำธุรกิจประเภทไหนเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าพี่ไล่ดูหมดเลยนะครับว่าถ้าแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันก็คือแสดงมันไม่มีการซื้อ สินค้าหรือบริการอะไรเลยมันลอยๆอ่ะถ้าสมมุตินะ ข้อกล่าวหาที่เขาพูดกล่าวหาจริงๆมันจริงว่า เขาหลอกลวงเงี้ยมันก็ต้องหาให้เจอว่า ใครเป็นคนไปหลอกลวงเขาอะหลอกลวงยังไงหลอกลวงอีท่าไหนจนคนต้องมาซื้อ เงินเป็นแสนๆจนหมดสิ้นเนื้อประดาตัวพี่ว่ามันก็ต้องหาให้เจอมันก็จะเป็นเพียงข้อกล่าวหาเอาผิดใครไม่ได้ซึ่งถ้าผิดนะพี่ก็ไม่เข้าข้างคนผิดนะครับ พี่ก็พูดกับบริษัทเหมือนกันว่าถ้าบริษัทผิดจริงพี่ก็ถามเขาเมื่อวานแบบว่า
อันนี้คือได้คุยกับคุณพอแล้วใช่ไหมคะ
บอกพี่ตรงๆได้ไหม ได้คุย แล้วก็บอกเหมือนกันตอนแรกเขาก็บอกว่าจะเป็นคนแถลงข่าวพี่ก็ดีใจเพราะว่าพี่คิดว่า มันควรจะต้องแถลงข่าวเพราะว่าคำถามมันจะถามแทนประชาชนทั่วไป เขาไม่ได้ชี้แจงเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ประสงค์ให้เขามาชี้แจงอะไรกับพี่นะเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันอยู่แล้วพี่ก็แค่ถามว่า เอาจริง ทำอะไรผิดโดยพี่ไม่รู้หรือเปล่า เขาก็ยืนยันว่าแน่นอนว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขายังไม่เล่าถึงวิธีแต่สิ่งที่พี่ได้เห็นสิ่งที่เขาจากที่เห็นเมื่อวานนี้นะครับที่เห็นกับตานะคือเขารู้สึก แซดนะรู้สึกข้างในมากอ่ะเขาไม่คิดว่าเรื่องมันจะไป ถึงเบอร์นี้นะครับไม่รู้ที่ผ่านมาคืออะไรแต่ว่าวันนี้เขารู้สึกว่า ให้เขาทำอะไร ว่ามาเหมือนเขาก็แต่สุดท้ายไอ้ความรู้สึกที่เขาบอกว่าอยากทำอะไรก็ว่ามาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะหลังจากนั้นขั้นตอน1 2 3 4พี่ก็ว่าต้องน่าจะวิเคราะห์จนมาเป็นแผนว่า step ที่1ทำอะไร2ทำอะไร3ทำอะไรซึ่งตรงนี้เขายังไม่ได้เล่าให้พี่ฟังแล้วก็เราไม่ได้วิสาสะคุยกันมากขนาดนั้นอยู่แล้วแต่เชื่อว่าสิ่งที่พี่เจอแล้วคุยกับเขาเมื่อวานเหมือนเขาแบบ เขาทำธุรกิจมาเพื่อ ในมุมเขานะทำธุรกิจมาเพื่อให้โอกาสคนน่ะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่มันไปไม่ถึงแล้วล้มเหลวมาพูดคุยกันพี่ว่า มันน่าจะหาทางออก ที่ดีกันพี่เชื่อว่าวันนี้ถ้าเป็นตัวแทนผู้เสียหายจัดหมวดหมู่มาว่ามันเสียหายเรื่องอะไรแล้วก็มาพูดคุยกัน เรื่องฆ่าตัวตายในยืนยันว่าไม่มีใครรู้และตกใจกับเรื่องนี้นะครับแต่เรื่องขายของไม่ได้พี่เชื่อว่าระบบธุรกิจเนี้ยมันคงต้องมีทุกที่ว่าคนขายเก่งกับคนขายไม่ได้พี่เป็นโดยตำแหน่งนะครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์ นะครับเพราะฉะนั้นพี่มีหน้าที่ดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์ในการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
มีสิทธิ์ในการกำหนดทิศทางของบริษัทไหมฮะ
ไม่มีเลยครับอย่าว่าแต่ทิศทางบริษัทเลยว่าต่อให้พี่บอกว่าสินค้าตัวนี้พี่ว่ามันดีแล้วนะสารสกัดตัวนี้ดีพี่แค่นำเสนอครับเพราะว่าสุดท้ายก็จะมีคนเคาะว่าแบบเอาตัวนี้ดีกว่าเนี่ยพี่ก็เป็นแค่นำเสนอ
แล้วคุณแซมได้รายได้จากบริษัทนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ สินค้าตัวไหนดีกว่าที่เราช่วยดูแล
ครับ
นะครับเราก็จะได้ประโยชน์จากการยอดขายสินค้านั้นๆนะครับ
แปลว่าได้เปอร์เซ็นต์จากยอดขายใช่ไหมครับ
จากยอดขายไม่ใช่ไปยอดปิดไม่ได้ไปปิดยอด dealer อะไรเงี้ยจะไม่เกี่ยวกับเรา
สมมติถ้า dealer ได้คุณแซมก็จะไม่มีส่วนได้
นะครับ ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าความแฟร์ของบริษัทนี้ก็คือเขาก็จะโชว์ให้เราเห็นนะว่า
ครับ
เดือนนี้ สินค้าตัวไหน
ครับ
ขายได้กี่ชิ้น
อืม
แล้วผลประโยชน์ที่เราควรจะได้รับเขาก็บอกมาเลยนะครับ
ครับ อืม
ก็บอกเลยว่ามันไม่ได้เยอะขนาดที่คนแบบว่าโอ้โหไปร่ำรวยตรงนั้นจะบอกว่าก่อนที่มาอยู่กับ The Icon เนี่ยรายได้พี่เยอะกว่านี้อีก
มีหุ้นในบริษัทนี้ไหมครับ
ใครนะฮะ
มีหุ้นในบริษัทนี้ไหมครับ
ไม่มีเลยแม้แต่ทั้งหุ้นเดียวครับ
ได้ส่วนแบ่งอะไรมาบ้างครับจากของบริษัทนี้
ไม่มีก็เท่าที่พี่เล่าเลยต้องบอกกันนะบริษัทนี้มีกรรมการคนเดียว
ครับ
บริษัทนี้ไม่มีหุ้นส่วนเลยครับ
อืม
มีคนเดียวตั้งแต่แรกแรกพี่ก็ตกใจโอ้ยหลังจากพี่เปิดดูก่อนที่จะคุยมาตันต่อแบบเฮ้ยบริษัทมีคนเดียวเลยเหรอ แล้วเราจะทำงานกันยังไงอะไรเงี้ยก็ปรากฏข้อดีก็คือการตัดสินใจมันก็คือ คนคนเดียวนะครับมีอะไรก็คนคนเดียวมันข้อดีก็อยู่ตรงนั้น
แซมครับก่อน
จะบอกตัวเลขได้ไหมครับว่ารายได้ที่ได้จากบริษัทนี้ประมาณสักแค่ไหน
พี่ว่าพี่ไม่คุยกับตัวเลขดีกว่าเพราะว่าแต่ละเดือนมันก็ไม่เท่ากันแต่บอกให้ฟังเลยว่ามันไม่ได้เป็นตัวเลขที่คนคาดคะเนมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่า ปีที่พี่เข้ามาอยู่เนี่ยสินค้ามันไม่ได้ขายดีขนาดนั้นเนาะ
อืม
ที่ผ่านๆมาพี่ไม่แน่ที่ว่าเขาขายดีกันเป็นปีละเป็นหลายล้านอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้อยู่ใน moment นั้นเลยครับ
ถึง 10 ล้านไหมครับ
ไม่ถึงครับ
แสดงว่าพี่แซมก็ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับผมเป็นแค่ผู้อำนวยการไม่ใช่พรีเซนเตอร์
ก่อนที่คุณพอจะได้ตำแหน่ง
มีตำแหน่งตาม
คือก่อนหน้านี้คือคุณพอ
ถ้าตามสัญญานะพี่เป็นผู้ในการ
อ่า
นะครับหน้าแล้วก็จะบอกหน้าที่มาเลยว่าหน้าที่ของพี่ทำอะไร
แสดงว่าผู้อำนวยการต้องอยู่ในโครงสร้างของบริษัทใช่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับ
อ้าว
ไม่อยู่ครับพี่ถึงได้พยายามบอกน้องว่าโครงสร้างของบริษัทเนี่ยมันมีคนคนเดียวที่ตัดสินใจ
อ่า
มันไม่มีเขาเรียกว่า organization chart ว่า1 2 3 4กับผ่านกระบวนการอะไรมันผ่านคนตัดสินใจคนเดียวเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ให้พี่เชื่อว่าตำแหน่งที่เอาเข้าพี่มาอยู่แล้วเนี่ย จะให้คน เคารพพี่ด้วยยังไงเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่บอกว่าถ้าน้องบอกว่าเป็นโครงสร้างของบริษัทมันต้องมีการ say yes หรือ say no กับอะไรได้ซึ่งพี่ไม่มีสิทธิ์
เป็นตำแหน่งที่ดูทุกแบรนด์หรือว่าดูแค่แบรนด์เดียว
แบรนด์ดิไอคอนเนี่ยครับ
ไม่เพราะไม่เมื่อกี้
ไม่หมายถึงว่าสินค้า
ผลิตภัณฑ์ที่เราดูอะครับผม
ทำไมนะครับ
ที่เมื่อกี้พี่บอกว่าได้ส่วนแบ่งคือได้ส่วนแบ่งทุกผลิตภัณฑ์รวมกันหรือได้แค่หนึ่งผลิตภัณฑ์สมมติได้เซรั่มได้ครีม ได้อะไร
ก็ผลิตภัณฑ์ที่เขาให้เราช่วยดูแล
อ่า
นะครับ
อ่ะแต่ณวันนี้คนเข้าใจผิดว่าด้วยความที่ตำแหน่งมันออกไปแล้วมันขึ้นต้นด้วยคำว่าบอสแซมหลายคนก็เลยมองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทดิไอคอน
คนก็สุดท้ายจะเรียกบอสหมดก็บอสก็บอสอะไรเงี้ยมันไม่ได้หมายความว่าบอสคือตำแหน่ง อะไรดีถ้าเอาเป็นว่าที่พี่ผ่านบริษัทมาหลายบริษัทนะทั้งบริษัทนอกตลาดหลักทรัพย์และเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์พี่เคยเป็นประธานทั้งบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็บริษัทนอกตลาดหลักทรัพย์เราก็จะเห็นโครงสร้างของบริษัทว่ามันจะมีประชุมผู้ถือหุ้นนะครับหรือประชุมการทำงานมีวาระการประชุมแล้วก็มีอ่านวาระครั้งที่แล้วมีการลงมติกันยังไงบ้างที่นี่ไม่มีแบบนั้นนะครับก็จะแค่
ตั้งแต่เกิดเรื่องที่มีโอกาสเข้าไปหา
มีอะไรนะ
พี่กันกับน้องมีนนะครับผม
ทำไมนะครับ
พูดคุยกับพี่แซมไหมครับปรึกษา
ไม่ได้คุยก็มีน้องมีนที่ตกใจที่มาถึงกรุงเทพวันนี้วันแรกบอกพี่แซมมันยังไงคะเนี่ยหนูโดนด่าไปถึงตระกูลหนูแบบหนูทำธุรกิจมาแบบ30 ปีนะอะไรเงี้ยเรียกว่าไปให้ข้อมูลดีกว่าครับพี่ยังไม่ได้เป็นจำเลยอะไรที่มาสอบปากคำอะไรพี่นะวันนี้ถ้าพี่ให้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์พี่ยินดีนะครับวันนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่ไม่ได้พูดในฐานะพี่เป็นจำเลยอะไรเนาะพี่ไม่พูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่แบบอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพื่อหาข้อสรุปที่มันเหมาะสมที่สุดในการให้สังคมมันอยู่ร่วมกันได้